คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารครับว่าในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตา การเงินการงานโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับอ้าวล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดวันอังคารในช่วง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด จนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานมีไพ่แปดเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงช่วงเวลาที่อาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่างานยุ่งนะครับหรือว่าอาจจะเจอกับการรับผิดชอบงานหลายๆงานพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นดูจะมีช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าอาจจะต้องจัดสรรหรือว่าวางแผนการทำงานให้ดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหนื่อยหน่อยยุ่งหน่อยบางคนอาจจะต้องจับงานสองงานทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับหรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพด้วยครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่แปดเหรียญใบนี้ยังจะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆและโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนเป็นลักษณะของการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับหรืออาจจะเป็นการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานจากเจ้านายจากหัวหน้างานนะครับหรือบางคนก็เป็นลักษณะของการได้ทำอะไรเริ่มต้นทำอะไรควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะมีโอกาสได้ฝึกฝนหรือว่าได้รับ skill นะครับ เพิ่มเติมความสามารถให้กับตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆซึ่งจะเป็นประโยชน์กับคุณอย่างที่คุณนั้นคาดไม่ถึงครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่อัศวินแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงสถานการณ์การงานในช่วง สิบหก มิถุนาจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องเจอกับงานด่วนงานเร่งงานรีบหรือว่าเป็นลักษณะของงานที่อาจจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่บ่อยครั้งนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารเองก็จะต้องใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการรับมือกับสถานการณ์นะครับแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่สามคทาไพ่สามคทาเนี่ยเราจะพูดถึงความสำเร็จครับความสำเร็จที่จะเป็นเหมือนกับบันไดก้าวแรกที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อๆไปหรือเรียกได้ว่าไพ่สามคทาใบนี้จะพูดถึงโอกาสก็ได้การได้พบปะพบเจอผู้คนกลุ่มใหม่ๆจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคุณอย่างที่คุณนั้นคาดไม่ถึงหรือเป็นลักษณะของการได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนในเรื่องงานอย่างที่คุณนั้นไม่คาดคิดครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับจะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้ขยับขยายนะครับบางคนจะเป็นลักษณะของการได้แตกลายธุรกิจหรือว่าลงทุนเพิ่มเติมในธุรกิจใหม่ๆนะครับเรียกได้ว่าอาจจะธุรกิจเดิมที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีธุรกิจใหม่หรือว่ามีลายสินค้าใหม่นะครับลาย product ใหม่มาเสริม พอร์ตของคุณให้ดูจะแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำธุรกิจต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมี connection จากบุคคลที่สามที่นำพาไปสู่ความสำเร็จในการเจรจาทางธุรกิจอย่างที่คุณนั้นไม่คาดคิดครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการเจรจาตกลงต่อรองกับใครในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ก็ดูจะสำเร็จได้ด้วยดีธุรกิจเติบโตมีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่มครับในเรื่องของการทำงานอาจจะมีปัญหาเฉพาะหน้าให้ต้องรับมือบ้างแต่คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายคนค้าขายต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการค้าการขายนะครับอยากจะ ขายดิบขายดีมีกำไรต้องบอกว่าในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้มีเกณฑ์จะขายดิบขายดีขายได้ สินค้าล็อตใหญ่นะครับโดยเฉพาะคนที่เอาสินค้าจากต่างประเทศมาขายหรือส่งสินค้าไปขายต่างประเทศนะครับคนสองกลุ่มนี้จะขายดิบขายดีเป็นพิเศษนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่นอกจากจะขายดิบขายดีแล้วนะครับยังเป็นช่วงเวลาที่หากคุณนั้นลงทุนหรือว่าลองขายสินค้าใหม่ๆในช่องทางใหม่ๆจะ ทำให้การค้าการขายของคุณนั้นนะครับเติบโตหรือว่ามียอดขายมากขึ้นด้วยในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ได้เติบโตได้ก้าวหน้านะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปติดต่องานไปเจรจาธุรกิจนะครับหรือว่าอาจจะได้รับมอบหมายให้ติดต่อกับนะครับชาวต่างชาตินะครับต่างภาษาต่างแดนก็จะสำเร็จได้ด้วยดีหรือใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลา การเดินทางที่นำพาไปสู่ความสำเร็จได้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานใครที่กำลังทำงานอยู่นะครับในเมืองไทยไม่คิดจะโยกย้ายไปไหนต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานและเติบโตในสายอาชีพในสายงานที่ทำนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานหรือย้ายงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบหรือมีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยสำหรับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่ามีไพ่อัศวินแห่งคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวนะครับและเป็นช่วงเวลาที่การเงินไหลเข้าใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเดือดร้อนในเรื่องเงินหรือว่าต้องวิ่งเต้นในเรื่องเงินเงินทองทองต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนนะครับโดยเฉพาะผู้คนกลุ่มใหม่ๆการพบปะผู้คนจะนำพาโอกาสที่ดีทางการเงินมาให้กับคนเกิดวันอังคารนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายยังมีไพ่แปดคทาครับไพ่แปดคทาเนี่ยเราจะพูดถึงการมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางในช่วง สิบหก มิถุนาจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ การเงินหมุนเวียนได้ดีการเงินไหลเข้านะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางด้วยคนเกิดวันอังคารทั้งหลายจะ ตกลงเจรจาในเรื่องเงินกับใครจะสำเร็จได้ด้วยดีนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองและการเงินที่เคยรั่วไหลจะดีขึ้นใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงการเงินที่ดูจะมั่นคงมากขึ้นนะครับอะไรที่เคยเป็นรายจ่ายเล็กเล็กรายจ่ายน้อยๆที่สะสมกันมากๆในแต่ละเดือนแล้วทำให้มันรวมกันแล้วเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่ที่ทำให้คุณรู้สึกมีภาระปัญหาทางการเงินในช่วงเวลาที่ผ่านมา สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ดูแล้วสถานการณ์ต่างๆทางการเงินของคนเกิดวันอังคารดูจะมั่นคงขึ้นครับเป็นช่วงเวลาที่เริ่มเก็บออมได้เก็บออมได้ดีขึ้นเก็บเงินอยู่เงินไหลเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเก็บออมได้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ที่จะต้องเสียแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอังคารในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ก็ดูจะไม่มีปัญหาทางการเงินการเงินมากวนใจนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของการวางแผนการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ถ้านำเงินไปต่อยอดทางธุรกิจหรือว่านำเงินไปลงทุนก็มีเกณฑ์จะได้ผลกำไรผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในขณะเดียวกันใครที่กำลังตั้งใจนะครับจะซื้อยานพาหนะนะครับหรือว่าซื้อบ้านต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะทำได้สมหวังดังตั้งใจครับคนเกิดวันอังคารครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างดวงชะตาการเงินนะครับดีแล้วดวงโชคลาภจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงโชคลาภของคนเกิดวันอังคารมีไพ่เก้าเหรียญครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะมีลาภลอยเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับดวงโชคลาภของคนเกิดวันอังคารจะมีความเกี่ยวพันกับสองเรื่องต่อไปนี้ครับเรื่องแรกก็คือไพ่เจ็ดถ้วยซึ่งเป็นตัวแทนของความฝันครับหากฝันเวลาใกล้รุ่งนะครับหรือว่าช่วงเวลาโพล้เพล้นะครับก่อนที่จะสว่าง นะครับหรือว่าก่อนเวลาเช้า ก็จะสามารถนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดวันอังคารได้นะครับไพ่ราชินีแห่งดาบจะพูดถึงตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับเครือญาตินะครับหรืออาจจะเป็นมารดาของคนเกิดวันอังคารนะครับหรือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรีของคนเกิดวันอังคารก็ได้เช่นกันจะนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดวันอังคารครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับเรื่องของโชคลาภเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมานะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นทำความดีหมั่นคิดดีทำดีพูดดีมีจิตใจอันเป็นกุศลนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเพราะอย่างน้อยที่สุดแม้โชคลาภไม่ได้มาในวันนี้แต่สิ่งที่ได้มานั้นคือความสุขและความสบายใจครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างครับว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับมีไพ่สิบคทาตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายแบบนี้เราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทำงานหนักหักโหมหรือว่าใช้ชีวิตอย่างขาดสมดุลนะครับไพ่สองดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดศีรษะความเครียดไมเกรนก็ได้เช่นกันนะครับรวมถึงถ้าเป็นผู้สูงอายุให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับ อวัยวะอย่างดวงตานะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของสุขภาพนะครับต้องบอกว่าไพ่ห้าดาบจะพูดถึงร่างกายนั้นแม้จะดูแข็งแรงดีสำหรับคนเกิดวันอังคารบางท่านแต่ร่างกายกำลังจะสื่อสารกับคุณในเรื่องของชีวิตที่อาจจะขาดสมดุลนะครับเรียกได้ว่าอาจจะออกกำลังกายน้อยไปหรือขาดการกินอาหารที่มีประโยชน์หรือว่าอาจจะกินอาหารที่เป็นโทษมากเกินไปนะครับรวมถึงบางคนก็เรียกได้ว่าอาจจะพักผ่อนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายออกกำลังกายนะครับดูแลสุขภาพนะครับ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการพักผ่อนต่างๆต้องสมดุลครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักครับว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับมีไพ่เดอะมูนตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายแบบนี้เราจะเตือนครับเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียใจเสียน้ำตานะครับเพราะคนรักหรือว่าคนที่เรานั้นไว้วางใจครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับไพ่ห้าดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะครับอาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ก็เป็นได้เช่นกันรวมถึงให้ระวังในเรื่องของการโดนคนไม่จริงใจนะครับเข้ามาเพื่อคาดหวังบางสิ่งบางอย่างจากตัวเรานะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักนะครับหรือว่ามีเรื่องทะเลาะกันเพราะทิฏฐิมานะของตัวเราเองหรือของคนรักเป็นเหตุนะครับไพ่ห้าถ้วยจะพูดถึงอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะคบต่อก็ไม่มีความสุขเป็นปัญหาที่คาราคาซังในช่วง สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายบางทีเราอยากจะเลิกแต่เขาไม่ยอมเลิกบางทีเขาอยากจะเลิกแต่ตัวเราเองก็ไม่ยอมปล่อยเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าความรักนั้นนะครับหวานปนขมก็ว่าได้ครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักยังไม่ดีนะครับมีไพ่เดอะมูนขึ้นมาและตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายแบบนี้จะเตือนว่าคิดจะรักใครชอบใครให้ระวังลงเอยด้วยน้ำตาครับดวงชะตาความรักผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่า ดูแล้วก็มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับเรื่องใดที่ดีขอให้เป็นดั่งพลังใจครับแล้วก็ขอให้เป็นพลังใจที่จะพาคนเกิดวันอังคารไปสู่ความสำเร็จในเรื่องต่างๆเรื่องใดที่ไม่ดีขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติครับเราจะได้ใช้ชีวิตในเรื่องนั้นๆอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ